คลิปนี้นะครับจะมาอธิบายเกี่ยวกับดาบอาถรรพ์ในเรื่องวันพีซนะครับโดยเป็นข้อมูลอัปเดตใหม่ล่าสุดเลยและดาบอาถรรพ์ในสายคิเทสึนั้นมีอะไรกันบ้างคลิปนี้จัดเต็มแน่นอนไปรับชมกันเลยครับสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนกับการ์ตูนเรื่องวันพีซทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็เป็นคลิปต่อเนื่องมาเนาะจากการที่มีการเปิดเผยเกี่ยวกับดาบอาถรรพ์ในเรื่องวันพีซนะครับซึ่งถือว่าเป็นข้อมูลใหม่เลยนะครับเพราะก่อนหน้านี้มุมมองของพวกเราที่มองต่อดาบอาถรรพ์ในเรื่องวันพีซเนี่ยมันก็จะดูแบบโอ้โหน่ากลัวจริงๆเลยนะแต่จริงๆแล้วนะครับมันเพิ่งมีการเฉลยเกี่ยวกับมุมมองใหม่เกี่ยวกับดาบอาถรรพ์นะครับวันนี้ก็เลยมานำเสนอแล้วกันนะครับเกี่ยวกับดาบอาถรรพ์ในเรื่องวันพีซและก็มีดาบอะไรบ้างนะครับและมุมมองที่เปลี่ยนไปนั่นคืออะไรแต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นโดยเป็นเหตุการณ์นะครับจากมังงะวันพีชในตอนที่ 1033 นะครับซึ่งโซโลของเรานั้นเนี่ยก็ถูกดาบเอ็นมานั้นนะครับดูดฮาคิแล้วดูดฮาคิอีกเรียกได้ว่าไม่รู้หิวโซมาจากไหนนะครับดูดซะแบบว่าแขนโซโลนั้นลีบนะครับเป็นข้าวเกรียบเลยแต่ปรากฏว่านะครับโซโลของเรานั้นที่มักจะจำทางนะครับในการกลับบ้านไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะครับแต่จำอดีตได้ดีซะเหลือเกินในเมื่อพี่แกนั้นนะครับสามารถจำได้แหละครับว่าในอดีตเนี่ยตอนที่แกยังเด็กๆเลยเนี่ยมีตาแก่คนนึงเนี่ยเคยคุยโม้กับแกไว้อยู่นะครับและแกก็เลยนึกขึ้นได้แหละครับว่าเฮ้ยตาแก่คนนี้เนี่ยอาจจะเป็นคนสร้างดาบนะครับอย่างดาบเอ็นมานะครับที่พี่แกกำลังแบบว่า control อยู่ในปัจจุบันนี้นั่นแหละโดยตาแก่คนนั้นนะครับก็สืบไปสืบมานึกไปนึกมานะครับก็น่าจะเป็นชิโมสึกิโคซาบุโร่ซึ่งชิโมสุกิโคซาบุโร่นั้นนะครับได้ทำการพูดแหละครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องดาบอาถรรพ์นะครับที่นักดาบหลายคนนั้นกลัวนักกลัวหนาเนี่ยหลายคนนั้นนะครับมักจะเข้าใจผิดนะครับเกี่ยวกับเรื่องดาบอาถรรพ์ไปเยอะเลยโดยเขาก็บอกแหละครับว่าดาบแต่ละเล่มนั้นเนี่ยก็จะมีลักษณะนิสัยนะฮะที่แตกต่างกันออกไปนะครับและผู้ที่สามารถปราบพยศดาบได้นั้นนะครับดาบเล่มนั้นๆนะครับที่ถึงแม้ว่าจะเจ๋งแค่ไหนนะครับก็จะต้องอยู่ภายใต้การบังคับบัญชานะครับของนักดาบที่มันแข็งแกร่งในเรื่องซึ่งหลายคนนะครับในเรื่องวันพีซเลยเนี่ยก็มักจะหวาดกลัวนะครับดาบอาถรรพ์มากๆเลยอย่างเช่นโซโลนะครับที่ได้ดาบอาถรรพ์มาครั้งแรกก็อย่างที่เราจำกันได้นะครับอาการที่พี่แกนั้นไปช้อปปิ้งโดยไม่มีตังค์นะครับก็คือจะไปซื้อดาบนี่แหละและทีนี้เนี่ยก็ไปเจอดาบซังไดคิเทสึโดยตอนแรกนะครับคนขายดาบเนี่ยก็ไม่อยากจะขายดาบเล่มนี้กับโซโลนะครับเพราะเขาคิดว่าหากโซโลตายไปแล้วพอดาบเล่มนี้เนี่ยเขาเนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นคนยื่นหอกยื่นดาบหรือว่าเป็นแบบว่าการฆ่าโซโลทางอ้อมประมาณนั้นนะครับแต่โซโลก็ no สน no care พี่แกบอกว่าโอเคถ้าดาบแกเนี่ยอาถรรพ์มากใช่ไหมเขานะครับก็เลยโยนดาบขึ้นฟ้าไปนะครับแล้วก็ยื่นแขนออกมานะครับหวังนะครับจะเป็นฮีโร่เหมือนแชงคูดก็คือแบบว่าถ้าแขนขาดนะครับก็ถือว่าตัวเองนั้นนะครับดวงไม่ดีแพ้ดาบอาถรรพ์นี้ไป แต่ปรากฏว่าโซโลนั้นนะครับแขนนั้นไม่ขาดนะครับก็คือมันดาบไม่โดนแขนโซโลไงจึงทำให้หลังจากนั้นนะครับดาบซังไดคิเทสึนะครับดาบอาถรรพ์เนี่ยก็เลยตกอยู่ภายใต้น้ำมือนะครับของโซโลและหลังจากนั้นโซโลของเรานะครับก็อยู่ดีสบายดีนะครับก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับเพราะดาบอาถรรพ์อย่างซังไดคิเทสึซึ่งในตอนแรกๆเนี่ยพวกเราก็คิดว่าดาบอาถรรพ์เนี่ยก็คือใครใช้ไปจะต้องซีนะครับสมอลเล่เด้งถึงกันหมดเลยหรือว่าจะต้องเกิดเรื่องไม่ดีแน่ๆนะครับแต่ปรากฏว่านะครับดาบซังไดคิเทสึนั้นนะครับก็ไม่ได้ทำอะไรโซโลซึ่งไอเนี่ยก็เป็นการเฉลยแล้วแหละครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยดาบอาถรรพ์นะครับที่เขาพูดกันนักพูดกันหนาเนี่ยมันเป็นเรื่องนะครับที่นักดาบโง่ๆในเรื่องนะครับหรือว่านักดาบที่ไม่ได้เก่งในเรื่องนั้นนะครับลือกันเนี่ยเพียงเพราะว่าความหวาดกลัวเท่านั้นเพราะจริงๆแล้วนะครับไอ้พวกที่บอกว่าดาบอาถรรพ์นั่นแหละก็คือคนที่อ่อนแอนะครับแล้วก็คว้าดาบอะไรที่มันล้ำค่าไปคือดาบพวกนี้จะมีพลังนะครับที่มากกว่านักดาบคนนั้นๆจึงทำให้นะครับไอ้นักดาบที่อ่อนนะครับหรือว่ากระจอกเลยก็ว่าได้นะครับเมื่อครอบครองดาบที่มันแข็งแกร่งไม่ว่าจะเป็นดาบเอ็นมะเอยดาบซังไดคิเทสึนะครับตระกูลคิเทสึทั้งหลายเลยเนี่ยที่แบบว่าต้องตกอยู่ภายใต้อันตรายหรือว่าตายลงไปเนี่ยก็เป็นเพราะว่านะครับร่างกายหรือว่าความสามารถไม่ดีพอนะครับที่จะครอบครองนะครับสุดยอดแห่งดาบแห่งตระกูลคิเทสึนะครับคือง่ายๆนะครับเองเฉียงไม่เพียงพอในการที่จะครอบครองดาบพวกนี้ซึ่งตาแก่โคซาบุโร่นะครับที่สร้างสุดยอดดาบมาอย่างที่เรารู้จักกันดีนะครับอย่างดาบเอ็นมาอย่างเงี้ยเอาง่ายๆเลยนะครับที่เอ็นมานั้นเนี่ยพยายามจะดูดฮาคิโซโลนะครับพยายามจะดูดนะครับมันก็คือเอ็นมาเนี่ยพยายามท้าทายในตัวของโซโลคือเอาง่ายๆนะครับเอ็นมาพยายามจะดูแหละครับว่าโซโลนั้นนะครับดีพอที่จะแบบว่าเป็นเจ้านายของเขาได้หรือเปล่านะครับซึ่งจากล่าสุดเราเห็นว่าโซโลนั้นนะครับก็ได้ระเบิดฮาคิของตัวเองขึ้นมาซึ่งแน่นอนนะครับก็คงจะหนีไม่พ้นสำหรับฮาคิราชันซึ่งดาบเอ็นมาจริงๆแล้วเนี่ยก็สนใจนะครับเอาจริงก็คือเลือกในตัวของโซโลแล้วเพียงแต่ว่าดาบเอ็นมานั้นนะครับต้องการจะทดสอบโซโลว่าโซโลนั้นแข็งแกร่งเพียงพอหรือไม่นะครับในการจะครอบครองเขาจนในท้ายที่สุดนะครับก็ระเบิดฮาคิราชันของตัวเองขึ้นมานะครับและสามารถ control หรือว่าควบคุมดาบเอ็นมาได้ตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่เฉลยเท่านั้นนะครับว่าโซโลที่ใช้ดาบเอ็นมาในตอนนี้จริงใช้3ดาบเลยนะว่าพี่แกนั้นนะครับจะเอาดาบเอ็นมาอยู่หรือเปล่านะครับซึ่งก็ต้องรอดูนะครับการเฉลยในการต่อสู้กับคิงโอเคน่าจะเข้าใจแล้วนะครับสรุปแล้วเนี่ยจะเรียกว่าดาบอาถรรพ์หรือเปล่าจริงๆก็ไม่ได้เชิงดาบอาถรรพ์เพราะหากจะเรียกว่าดาบอาถรรพ์จริงๆเท่ากับว่าคนคนนั้นที่ครอบครองไปนะครับต่อให้เองจะเก่งแค่ไหนนะครับจะต้องตายหรือมีอันเป็นไปนะครับกับการใช้ดาบนั้นๆจะเรียกได้ว่ามันไม่ใช่ดาบอาถรรพ์และในเรื่องนะครับจริงๆแล้วมันเพียงแค่ว่าเป็นดาบที่มันแข็งแกร่งและเลือกเจ้านายเท่านั้นน่าจะเป็นสิ่งหรือเป็นประโยคนะครับที่บอกเล่าเกี่ยวกับดาบนั้นๆได้ดีมากกว่าซึ่งวันนี้นะครับโอเคไหนๆก็พูดถึงดาบอาถรรพ์แล้วใช่ไหมจริงๆแล้วเนี่ยดาบอาถรรพ์สายตระกูลคิเทสึเนี่ยมันจะมีทั้งหมด3รุ่นด้วยกันนะครับซึ่งปัจจุบันนี้เราก็รู้จักชื่อหมดแล้วนะครับทั้ง3รุ่นนะครับแต่ว่ามีรุ่นหนึ่งนะที่ยังไม่เจอนะครับเรามาเริ่มต้นที่รุ่นแรกเลยนะครับก็คือดาบโชไดคิเทสึซึ่งเป็นดาบของสายคิเทสึรุ่นแรกเลยนะครับซึ่งพวกเรานั้นก็ไม่เคยเห็นกันนะครับซึ่งก็ต้องรอในอนาคตนะครับว่าเปิดเผยหน้าตาของดาบเป็นยังไงและอยู่กับใครนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นรุ่นแรกของสายคิเทสึมาต่อที่ดาบรุ่นที่2นะครับอันนี้เนี่ยทุกคนน่าจะเคยเห็นกันแล้วนะครับเพราะว่าเปิดตัวมาในภาควาโนะนะครับอย่างดาบนิไดคิเทสึ ก็คือดาบที่ลูฟี่นั้นนะครับเอาไปฟาดฟันนั่นแหละครับโดยดาบนิไดคิเทสึนั้นเป็นดาบอาถรรพ์รุ่นที่2นะครับของสายคิเทสึนะครับอยู่ใน1ใน21สุดยอดแห่งดาบซึ่งจากที่เราเห็นได้เลยนะครับลูฟี่ก็สามารถใช้ดาบเล่มนี้ได้สบายใจเลยนะครับก็ไม่ได้เป็นอะไรนะจากการใช้ดาบเล่มนี้นะครับเพียงแค่ว่าพี่แกใช้ไม่ค่อยเป็นสักเท่าไหร่เท่านั้นนั่นแหละครับพี่แกถือดาบจะใช้หมัดต่อยนะครับแหมมันก็ดูแปลกๆใช่ไหมก็เลยไม่ค่อยเหมาะสมกับพี่แกสักเท่าไหร่นะครับแต่หวังว่าหากโซโลนั้นขาดดาบสักเล่มหนึ่งไปและจะมาคว้าดาบเล่มนี้นะครับก็ดูควรค่าและก็เหมาะสมสุดๆเลยล่ะมาต่อที่ดาบรุ่นที่3นะครับอย่างดาบซังไดคิเทสึนะครับก็ที่เล่าไปก่อนหน้านี้เลยนะครับที่โซโลนั้นทำการทดลองเนาะก็ดาบซังไดคิเทสึนั้นนะครับเป็นดาบที่อยู่กับโซโลมาอย่างยาวนานเลยนะครับคือแบบว่าถ้าพูดถึงว่าดาบวาโดอิจิมอนยีนั้นอยู่มานานสุดใช่ไหมไอเนี่ยก็คืออยู่เบอร์2เลยสำหรับดาบซังไดคิเทสึนะครับอีกหนึ่งดาบอาถรรพ์นะครับที่ผมพูดไปโซโลได้มาก็ไม่ได้ดูเป็นอาถรรพ์อะไรเพราะว่าโซโลนั้นนะครับสามารถสยบดาบเล่มนี้ได้คือง่ายนะครับดาบเล่มนี้เนี่ยเลือกในตัวของโซโลและคิดว่าโซโลนั้นแข็งแกร่งนะครับหรือว่าดีมีค่าเพียงพอนะครับในการจะครอบครองดาบเล่มนี้จึงทำให้มันก็เลยไม่เกิดอะไรนะครับกับโซโลเลยด้วยซ้ำนะครับและนี่นะครับก็เป็นการทำความเข้าใจเกี่ยวกับดาบอาถรรพ์ในเรื่องวันพีซนะครับแล้วก็ดาบอาถรรพ์ทั้ง3เล่มนะครับที่มาหลักๆแล้วกันนะครับในเรื่องว่าสรุปแล้วนะครับจะเรียกว่าดาบอาถรรพ์เนี่ยก็คงจะไม่ถูกต้องแล้วล่ะเรียกได้ว่าดาบเลือกเจ้านายแล้วกันเนาะแต่โอเคใครจะเรียกดาบอาถรรพ์ก็ได้นะครับก็ขึ้นอยู่แล้วแต่ความเข้าใจนะครับเพราะรู้อยู่ดีแหละครับว่าในท้ายที่สุดแล้วดาบพวกนี้นะครับก็คือเป็นดาบที่แข็งแกร่งนะครับแล้วก็เป็นดาบนะครับที่สุดยอดนักดาบเท่านั้นที่จะสามารถครอบครองมาได้และเพื่อนๆนะครับอยากจะรับชมข้อมูลข่าวสารนะครับหรืออะไรอัปเดตใหม่นะครับก็สามารถคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลยและเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับก็คงจะมีตัวเต็มของมังงะวันพีซตัวใหม่มาแล้วนะครับก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรอในการรับชมได้เลยสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ